โอเคครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม NZGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวบวกกับแจกตัวเกมนะครับ Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ Alpha Build สาม นะครับ ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ออกมาเมื่อเช้านี้แหละนะ ก็นะ โอเค ก็ build หนึ่ง build สองไม่ได้รีวิวนะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าอ่าเกิดจาก เออมันลงติดต่อกันแบบรวดเดียวเลยนะ ก็รีวิวไม่ทันนะ ก็นะ โอเคนะครับ ก็ ก็เป็นบิวสามแล้วนะ ก็ไม่สามารถใช้ skin ได้นะครับ ไม่รู้เป็น bug อะไรนะครับ ก็ใช้ skin ที่แทนก็แล้วกันนะครับ ก็โอเค อ่ะ ส่วน อ่า มันมีอะไรบ้างก็นะครับ อันดับแรกเลยนะ setting นะครับ ก็มีการเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ บางคนเข้ามานี่ เออหลงนะครับ ก็ลองลองคำคำหาดูก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น keyboard and mouse นะครับสำหรับเวลาเราต่อคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะเป็นอะไรต่างๆนะครับ ปุ่มปรับปุ่มต่างๆนะ ก็แล้วก็ อ่าอ่า อันนี้ก็ใช้สลับต่อกับจอยนะครับ หรืออันนี้ก็ที่เราแตะหน้าจอนะครับ ก็จะมี อ่า ปกติเนาะ โอเค ก็จะมีแบบนี้ อันนี้ก็ผมปรับสูงสุด โอเค โปรไฟล์นะครับ ก็ต้องล็อกอินนะครับ ผมล็อกอินไปแล้วนะ ก็โอเค วิดีโอก็จะเป็นขนาดนะครับ ก็คล้ายๆเหมือนเดิมนะครับ แต่ที่ผมสังเกตหายไปนะครับ คือ ปรับระยะการมองเห็นนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็หายไปนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้ปรับหันหน้าหันหลังนะครับ โอเค ก็ audio นะครับ ก็จะมี music นะครับ music นี่คืออะไรนะ ผมไม่มั่นใจนะครับ อาจจะเป็นเสียงเพลงในเกมหรือเปล่านะ ก็อันนี้ก็ sound volume เดี๋ยวผมปรับเสียง อ่ะ อ่ะ สุดไปเลย บางทีก็ดังไป โอเค อ่ะ นะครับ เดี๋ยวเรา อ่า โอเค นะครับ ส่วน achievement นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ โอเค นะครับ ส่วนการสร้างโลกใหม่ก็จะ เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น อ่า server นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นให้ใส่ชื่อโลกนะครับ แต่ผมเอา my world นี่แหละ อันนี้ server นะครับ แล้วก็จะมี creative นะครับ creative ก็ จะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้นะครับ อ่า โอเค อันนี้ก็จากโหมดพี่ฟูชิ <laughs> โอ้ย ลิ้นพัน easy normal hard นะครับ ก็ปรับได้นะ โอเค อ่า always day ก็ปรับกลางวัน เชดนี่คือเกิดมามีหีบ อ่า ที่เขาเรียกว่าอะไร ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรกัน โอเค อันนี้ก็ Infinity กับ Fat นะครับ สังเกตว่าโอนหายไปนะครับ ก็ไม่รู้หายไปไหนนะครับ อันนี้ก็ Seed นะ ใส่ได้ตามปกติ Multiplayer ก็สามารถ อ่า ตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็เวลาจะสร้างโลกใหม่ตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด Creative นะครับ Creative นะ อ่า กดปั๊บ อ่า โอเค Creative รอนะครับ รอนิดนึงอ่ะ โอเค สิ่งที่เห็นนะครับ คือตัวเลขมันบั๊กนะครับ บั๊กตรงอ่า ศูนย์จุดสิบห้าจุดเก้าศูนย์ นะครับ ก็ Alpha View หนึ่ง นะครับ แล้วมันต้องเป็น ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ build สาม นะครับ มันบั๊กที่ตัวเลขนะครับ ก็ อ่า ของใหม่นะครับ อ่า นะ ก็จะมี เนี่ยครับ ไอ้พวกของมาใหม่นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ไปศึกษานะ มันคืออะไรนะครับ ก็ใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค อ่า อันนี้นะครับ อันเขาเรียกว่าอะไรอะที่ drop จากปลานะครับ ไอ้พวกไม่ใช่ปลา ไอ้ตัวอะไร อะไรเนี่ย Spawn Guardian นะครับ ที่ drop มาจากไอ้ตัวเนี้ยครับ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมืองใต้ทะเลหรือมาอะไรนะ ไม่รู้นะครับ เนี่ยครับ ตัวแบบนี้ครับ นะ ก็มันจะดูดแรงแสง อ่า มันใช้แสงเลเซอร์ยิงเราอะไรแบบนี้ครับ ก็นะ โอเค อ่า โอเค ของ ของมาใหม่ก็นี่ครับ ไอ้ที่มันอยู่ใต้ท้องทะเลผมก็ยังไม่ศึกษามาก คือมันจะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันสามารถเรืองแสงได้ในตอนกลางคืนครับ ก็คล้ายๆ glowstone นั่นแหละนะ ก็โอเคนะครับ ก็ของมาใหม่อีกก็คือนี่ครับนะ Stone Monster Egg นะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร Silver Fish นะครับ เวลาเราเจอหินพวกเนี้ย อ่า กับหิน อ่า หินนั้นไหนอะหินนี้ อ่า อันนี้คือ Stone ธรรมดานะครับ Stone ธรรมดากับ Stone Monster Egg นะครับ มันจะเหมือนกันมากนะครับ แต่ Stone Monster Egg นี่เวลาเราทุบนี่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ มันจะมี มันจะ drop เขาเรียกว่าไง เดี๋ยว เดี๋ยวผมสามารถปรับตรงนี้ได้ ผมจำได้นี่ไง อ่า หนีบเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ได้เลยนะ ก็ปรับได้เลย <laughs> โอเคนะครับ สังเกตนะครับ เวลานี้ทุบ อ่า เดี๋ยวผมใช้มือก็ได้ โอเค ผมใช้มือเปล่า เวลาทุบนะครับนะ มันจะทุบยากมากนะ stone แท้นะ ส่วน Stone Monster Egg นี่ก็คือทุบออกมาแล้วเจอ Silver Fish นะครับนะ แบบนี้เลย แล้วก็มา มากัดเรานั่นเองนะครับ นะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเค เราปรับคืนดีกว่า นะ อ่า ปรับเป็นครีเอทีฟเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็จะสามารถปรับได้ตรงนี้เหมือนเดิม นี่นี่นี่ครับ seed อ่า export world นี่คืออะไรผมไม่ทราบนะครับ เพราะว่าไม่สามารถกดได้นะครับ โอเค หรือกดแล้วมันอาจเปลี่ยนแปลงอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ โอเค นะ ก็วิธีการแก้บั๊กนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเล่นแล้วเข้าเล่นไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกวิธีก็แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้คุณออกจากเกมก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะอยู่ อันนี้ผมเพิ่งติดตั้งมาใหม่นะทำไมมันซ้ำกันเนี่ย คือผมก็ลองของใหม่ได้แหละ โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ผมใช้เกม Screen Recorder นะครับ ก็จะไม่รู้ว่าจะใช้หรือเปล่า ก่อนอื่นนะครับ คือไอ้เจ้าตัวเกม Minecraft ของเราเนี่ย คุณไม่สามารถจะจะเข้าได้ใช่ไหมครับ ก็คือว่าคุณต้องไปที่จัดการไฟล์ครับ แล้วก็เข้าไปที่ไอ้ตรงที่ Minecraft เราอยู่นะครับ แล้วก็เกมแบบคอมมูจังนะครับ แล้วก็ Minecraft World นะครับ ลบ ลบโฟลเดอร์ อ่า เขาเรียกว่าโฟลเดอร์เกมนะครับ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ผมย้ายมาจากอันนั้น ผมไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือผมใช้อยู่ในนี้ อ่า โอเค ผมอยู่ในนี้นะครับ เนี่ย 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 เห็น เห็นโฟลเดอร์เกมไหมครับ เนี่ย โฟลเดอร์ โฟลเดอร์เกมนี้ ผมเซฟโฟลเดอร์ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ตัวเกมของผม ผมใช้โฟลเดอร์เกมนี้นะครับ โอเค อยู่ในที่เก็บข้อมูลเครื่องของผมเลยนะครับ ผมไม่ได้ใช้การ์ด เอส ดี นะครับ โอเค ในนี้นะครับ คุณจะลบทิ้งเลยก็ได้นะครับ ถ้าคุณไม่เสียดาย skin ของคุณ แล้วก็โลกต่างๆของคุณนะครับ ก็สามารถลบทิ้งได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่เกม Minecraft ปั๊บ เกม Minecraft ก็จะสร้างโฟลเดอร์เกมนี้ขึ้นมาใหม่ แล้วก็สร้างข้อมูลของ .com Mojang ใหม่ แล้วก็ Minecraft พี อี แล้วก็ไอ้พวก Option Resource Pack เออ เดี๋ยวๆ ไม่ใช่ Option Resource Pack ไอ้พวกอะไรพวกนี้ก็ Custom อะไรพวกนี้จะโผล่ขึ้นมาใหม่หมดทุกอย่างนะครับ คือมันจะสร้างขึ้นมาใหม่นั่นเอง เพราะว่าของเก่ามันสร้างไม่ได้นะครับ มันสร้างทับกันไม่ได้นะครับ ก็เป็นบั๊กอะไรแบบนี้แหละนะครับ ก็ ก็ลองมาดูของเก่าสิ อ่า นะครับ อันนี้คือเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบห้าจุดหก นะครับ ของ ศูนย์จุดสิบห้าจุดหก ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเค ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ